อกนะครึ่งห้องนะ อ๋อที่ไม่ออกนี่ครึ่งห้อง
วันนี้
เราคิดว่าตลาดเรามหาศาลไหมคะ อันนี้สองเม็ดนะ สองเม็ดก่อนหลังอาหารข้าวนะทานสองเม็ด แล้วจะสบายท้องเลยทีนี้
กินกินกี่วันก็จะ
วันเดียว
วันเดียวถึงสองวัน
เป็นไปไม่ได้
มาลองดู
กินมาทุกยี่ห้อไม่
นะมาลอง
เอาลองยี่ห้อนี้
ลอง
มาทาเลย
เอง ถ่ายคลิปมานะ
ลองยี่ห้อนี้
นะคะ ประธานลองห้าเม็ดนะ มาจะบอกว่าเอาหมอนไปนอนหน้าห้องน้ำเลย มาทานแจกเลย
โอเคครับ
ลองมาเยอะแล้ว
ทานมาเยอะนะมะนะ
แต่แต่ว่ามิกนายนี่คือแจกคนละหนึ่งกระปุกนะ
อ่า และตัวนี้มะจะบอกว่าไอ้ที่เยอะนะหายกับตัวนี้แน่นอน
ถ้าว่าหายนะเอาเบอร์เจอกันจะโทรไปกาฬสินธุ์เลย
โอเคไม่ต้องโทรครับเราจัดรถบัสรอแล้วมะเตรียมคน
มาคะแค่ตลาดคนไม่ขายเนี่ยมันก็มหาศาลแล้วจริงไหมคะกินแค่สี่ร้อยบาทแนะนำสมาชิกกินสินค้าก็ได้อีกร้อยยี่สิบบาทแค่นั้นเองนะคะ
ครับผมเข้าไปเลยครับครับ ก่อนก่อนก่อนนอนครับก่อน
คือประธานไม่ได้อยากสร้างเงื่อนไขในการตลาดที่มันยุ่งยากนะคะ
นะดูดูนัก tidur นะ dulu nak tidur ย่อย่อย่อ
อ่ารับเสร็จเดี๋ยวเข้าที่เดี๋ยวประธานจะบอกว่ากินยังไง
ย่อ
เดียว
นะ ย่อย่อ
อันนี้อันนี้แค่นั่งที่ที่นะแค่นั่งที่
ย่อ